สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
อืม
มาแล้วครับพี่น้อง FC มาแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะ
พ่อขายเกลือ
ค่ะกินข้าวกับบ่ทันค่ะ <laughs> กินข้าวกับบ่ทัน
ฮะ นี่คือว่ากินของกับท่าน
เฝ้าน้ำเราเนาะญาติเรานอนก่อน
บ่
อ่า เอาว่าแล้ว
มีสัมผัสสดพี่น้อง
นี่สัมภาษณ์สดค่ะสัมภาษณ์สดนี่จะอยู่ในช่องทาง YouTube นะคะนะทาง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ แหล่พารวย
อ่า
ค่ะ ส่วนหน้าเฟซนี่จะเป็นพรุ่งนี้ จะบ่ได้สัมภาษณ์จะเป็นเจ๊เอี้ยงเว้าค่ะ คือเอาที่เราเว้ามาแล้วมาเว้าต่อค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่นำที่เรา เดี๋ยวนี้
สัมภาษณ์สดครับพี่น้อง FC
นี่นี่สัมภาษณ์สดช่องเจ๊เอี้ยง Channel ทาง YouTube นะคะแล้วก็แหล่พารวยทาง YouTube ค่ะ มาอันโทรศัพท์ แกง อันไหนคือรอคอยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านที่มักบ่มักอ่ะ เขามาชมเป็นแนวทางก็ได้เด้อค่ะเด้อ เฮาบ่จำเป็นต้องว่าเฮามัก เฮามาดูว่ามัน เอาเป็นแนวทางนะคะเอาไว้เป็นแนวทางเขียนไว้เป็นแนวทาง ว่า ของเราเป็นตัวใด
งวดรหัสของเพิ่น12
งวดที่แล้ว งวดก่อน ค่ะงวดก่อน
นี่พี่น้องเขา
นี่งวดก่อนของพ่อขายเกลือค่ะ
งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
แล้วเข้าตัวบะเน้นค่ะคือตัว2112ค่ะ
2112
แมน
เขาตัวรองแล้ว
เขาตะลองค่ะ
ทำให้เขาตัวนี้หนีนะกระสากเลยพี่น้อง
นี่เขาตะลองคันเขาตัวเน้นแล้วเกตห้าล่ะเกตสามเกตห้าแล้วอันนั้นมา แล้วระบุมา งวดนี้มันจะเป็นตัวใดเขาก็มาฟังเราเว้าเนาะค่ะเนาะ
ฟังจากปาก
ค่ะ
<coughs> พ่อใหญ่ขายเกลือพี่น้อง
พ่อขายเกลือค่ะ
ฟังจากปากพ่อใหญ่ขายเกลือ อยู่ไกลกันหลายพี่น้องเอ้ยจังมือหนึ่งสิพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
สวัสดีค่ะพ่อ
เออสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
เป็นไงพ่อ
เออ
หมันบ่
โอ้ยหน่อยๆได้หน่อยๆนึงที่หาหมื่นนึง
ค่ะ
โอ้เจอ4-5 หมื่น
เออ
ก็ถือตัวร้องเนาะ
ถ้าเป็นเขา75 นี่นะกระซ่าบ่พ่อ
มันเข้าตัวรอง
หยาแล้ว
บ่ ตัวนี้เล่นบ่พ่อ75
เน้นเจ็ดหายมา
โอ้ ขายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่พ่อได้จังไหน
เขาแล้วเขาห้องนอนแล้ว
โอ้เขาเหี่ยวหองแล้วแล้ว รูปแบบแนวทางวันนี้เป็นจังไหนมาจังไหนพ่อ
มา1กับ4
อันไหนครับ
มา1กับ4 ล้านเปอร์เซ็นต์
1กับ4 ล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
จับคู่เดี๋ยวพ่อ
หนึ่ง กับสี่
กับครู มี3 4
อะไรก็
เดี๋ยวพ่อ3 4
สามสี่
4 1
และ 41
แล้วก็ 41
แล้วก็16
16
จ้ะ
16มีตัวรองอีกบ่ค่ะ
ตัวรองก็50กับ60เลขล่าง
50และ50และ60
อัน34แล้วก็41แล้วก็16แม่นบ่พ่อ
จ้ะ
แล้วก็ อันนี้50บ่
เลขล่างตรงนั้น
อ๋อนี่เราเป็นเลขล่างต่างหากเราเรียล่างให้
เลขล่าง
จ้ะ
มาทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้อง
50 60เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เราจะเป็น ล่างแล้วอ่ะ
ล่างก็จะเป็น50และ60แม่นบ่พ่อ
ค่ะ
จ้ะ
วันนี้เราให้ฮอดล่างมาค่ะท่านผู้ชม
โอ้แน่นอนดีๆพี่น้อง
<laughs> ท่านใดผู้ชมก็คือสิ
ดาราประจำช่อง
หายคิดถึงเราแล้วเนาะค่ะเนาะ คือสิหายคิดถึงพ่อละ
FC คิดฮอดหลายพี่น้อง
คลิปซีถามหาอะไร ก็เลยโทรไปถามว่าพ่อสิมาเมื่อใดพ่อนานมาก็โทรสัมภาษณ์เอาก่อนค่ะ
รูปแบบแนวทางมันมาพอเอา
พ่อมั่นใจจังไหนเนาะพ่อมั่นใจตัวใดหลายก็มูเนาะ
นี่ ฮัลโหลครับ
50 50มันแหละพระราโดด
50 50 50แต่ว่าเลขวิ่งเดี๋ยวพ่อ
วิ่งอัน1กับ4นั่นล่ะ
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องมาหนึ่งตัว
โอ้เอาพี่น้อง FC ทุกท่านได้ยินเสียงพ่อขายเกลือก็ดีใจแล้วครับพี่น้องเนาะ
บ่มีตัวเน้นเนาะงวดนี้พ่อเนาะ
จ้า
เสมอ50-50แล้วว่ะ
เอาขอบคุณคุณพ่อครับรบกวนเวลาสั้นหน่อยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับครับครับเด้อ เอาพี่น้อง FC ทุกท่านหายคิดฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือหลายคนหลายคนรอคอย
ใช่ค่ะ
รูปแบบแนวทางออกมาลักษณะแนวนี้ครับพี่น้อง มี วิ่ง1กับ4
อันนี้เน้นบน
จับคู่4 3 4 1 1 6ส่วนล่างจะเป็น50และ60ครับ
งวดนี้ ค่ะอ่ะ
นี่พี่น้อง
เห็นชัดบ่
ชัด
มีตัวใดไล่ไปอาจารย์แหละ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้องรัก วิ่งสายวิ่งสายโหลดเนาะผู้ใดมักสายวิ่งวิ่ง1กับ4 มาตัว1ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นว่า
ค่ะ
ส่วนจับคู่สิเป็น3 4 4 1 1 6 5 0 6 0นี่เป็นตัวล่างเป็นว่า
50กับ60นี่เราให้ล่างมาค่ะ
แต่ว่ากันบนกันล่างไว้คือเก่าแหละพี่น้อง
แต่ว่า3ตัวข้างบนนี่คือเน้นบนค่ะเน้นบนกันล่างค่ะ
นี่บนกันล่าง
เพราะว่ารอบก่อนเรามาบนเนาะ
แม่น
เพราะว่าส่วนมากแล้วของเราจะเป็นสูตรบน บ่แม่นล่าง
ของเราจะไปสูตรบนดิ
แมนของเราน่ะจะเป็นเน้นบนค่ะเน้นบน มาไปที่1 4 1กับ4ค่ะ
อืม
สำหรับเลขวิ่ง1กับ4ของพ่อขายเกลือค่ะ
อืม
ส่วนจับคู่ว่านที่3 4 4 1แล้วก็16ค่ะ3ตัวค่ะ
อืม
ส่วน50กับ60นี่ เราให้ไปเล่นล่างค่ะ
อืม
เราให้ไปเล่นล่างค่ะ เป็น3ตัวคือเก่าเนาะหน่อยตัวก่อนว่าหันเนาะ
หน่อย
ว่าหัน
ว่า
4
หัน มีอย่างมี73 75
มี 73 75แล้วก็รอง21แล้วก็35ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้มี3ตัวค่ะสำหรับบนแต่ว่าล่าง เราจับมาให้คร่าวๆคือ50กับ60ค่ะสำหรับล่างค่ะ
อืม
ท่านใดชื่นชอบน้ำเล้าก็หยิบจับนะคะเด้ออันนี้เป็นแนวทาง สำหรับท่านใดคิดถึงแล้วก็หยิบจับไปพิจารณาค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแนวทางมีเขามีรถ
แมน ค่ะอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเด้อเจ๊ยังเป็นสื่อกลางให้ค่ะ
แนวทางมีเขามีหลุดครับพี่น้อง FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
แมน ค่ะ
ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นแนะนำ FC
ค่ะ
มักรูปแบบแนวทางของเพิ่นกะจังเอาน้ำเพิ่น
ค่ะ
บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิง
แมน
ทั้งช่องเสนอไว้เป็นแนวทางคือกันล่ะครับพี่น้อง
ค่ะ
FC รูปแบบวันนี้ แคปหน้าจอพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอเบิ่งเนาะ
อ่ะ เนาะแคปหน้าจอนะคะ
นี่ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง1 4โอ้กอดข้อกันมากว่าพี่น้องนี่เห็นว่าแล้วกดเวียดไป3กับ4 1 6แล้วคือว่ามี1หาร <laughs> 50 60เป็นตัวรอง
แล้วว่าหาบน มันดับ
อืม
เราก็เลยเป็นวันที่3 4แต่ว่า4นี่ มันมาแล้วแล้วว่ามันต้องมาติดกันแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าหันมา6 4เนาะ
อ่า
บัดนี้4จะต้องไปลงรางแล้วว่ะ
อ๋อ
อัน4ต้องขึ้นบนแหมแล้วว่าหันอยู่ล่างบัดนี้4จะขึ้นบนค่ะ
อืม
เราก็เลยไปจับที่มันสูตรของเราอยู่ที่1กับ4ค่ะ2ตัว
อืม
จับให้แค่3ตัวค่ะอันที่เฮาวงกลมไว้นี่ คือเป็นเลขล่างค่ะ
หาโชคหามัน
ค่ะ
พอสิมีค่าน้ำมันไปหาเพิ่นนะพี่น้อง FC สิไปเบิ่งแล้วเฮ็ดสูตรนะ
ค่ะ
เพราะได้อยากได้สูตรมา เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC นำเพราะว่าบ่มีค่าน้ำมันไปบ่ได้เด้พี่น้องไกลเด้เป็น100กว่าโลพุ่นเนาะ
แมนค่ะ
จากนี้ไปหาเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็เลยโทรสัมภาษณ์เอาซะก่อน
แมน จังใดก็ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ฝากกดติดตามพี่น้อง
ค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ
ค่ะ
ผมกับเจ้เอี้ยงสิได้ลาไปก่อนได้อพี่น้อง FC ทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ